สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่ง ทาง channel ของเรานะครับก็จะแนะนำเอาทิปแล้วก็เทคนิคนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อให้ท่านได้นำ ทิปแล้วก็เทคนิคเหล่านี้นะครับไปปรับใช้ในการทำงานนะครับ หรืออาจจะช่วยแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหาของคอมพิวเตอร์นะครับในระหว่างที่ท่านใช้งานอยู่นะครับได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีแก้ไขนะครับ ในกรณีที่ เครื่องโน้ตบุ๊กของท่านนะครับหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับที่ต่อ Wi-Fi แล้ว เชื่อมอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ Wi-Fi ใช้งานไม่ได้นะครับเราจะมีวิธีไล่ดูปัญหากันยังไงนะครับ ปกติแล้วนะครับเวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับหากเครื่องเราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือใช้ Wi-Fi ได้นะครับ ตัว โปรแกรม Windows นะครับนะทุกเวอร์ชันนะครับก็จะโชว์ไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับว่า ตอนนี้ก็จะเป็นระบบแลนนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ หากเป็นเครื่องหมายสีแดงๆหรือเครื่องหมาย เป็นสีเหลืองๆ ตรงรูปคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ ตรงรูปเครือข่ายตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าเครื่องของท่านจะไม่สามารถเชื่อม อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก่อนอื่นท่านต้องดูก่อนนะครับว่าเครื่องของท่านเนี่ยมันเปิด Wi-Fi หรือยังนะครับ ดูได้ยังไงนะครับว่ามันเปิด Wi-Fi ไหมนะครับถ้าเป็น Windows 10 นะครับ ท่านก็คลิกลงไปนะครับคลิกลงไปนะครับ ปกติง่ายๆนะครับง่ายๆท่านก็ลอง troubleshoot ดูก่อนนะครับคือให้คอมพิวเตอร์มันหาซะก่อนว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนนะครับ ก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก troubleshoot นะครับ problem นะครับ ให้คอมพิวเตอร์มันไล่หาให้นะครับปกติ ใน Windows ทุกเวอร์ชันนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับหา ปัญหาให้อัตโนมัตินะครับ ลองให้มัน troubleshoot หาก่อนนะครับ ถ้ามันหาเจอว่า มันมีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับมันก็จะโชว์เรามานะครับ ตอนนี้บอกว่า plug and internet cable ไม่ได้เชื่อมเข้านะครับ คุณต้องการจะแก้ไขปัญหาไหมนะครับนะ ถ้ามันก็จะมีให้เลือก2อันนะครับนะถ้าต้องการให้คอมพิวเตอร์แก้ไขปัญหาเลยก็คลิกตัวนี้นะครับ ถ้า ไม่ต้องการก็ skip ก็ผ่านไปเลยนะครับผมจะลองปรับตัวนี้ให้ ลองดูนะครับ ลองให้มัน แก้ไขปัญหาให้นะครับ มันบอกว่า the Wi-Fi adapter is disabled นะครับ พอดีผม ไป disable ไว้นะครับ ก็แสดงว่ามันหาไม่เจอนะครับหาตัว adapter คือตัวที่อุปกรณ์ที่จะไปเชื่อม Wi-Fi มันหาไม่เจอนะครับ วิธีหาก็ไล่ไปนะครับ ตอนนี้หาไม่ได้เอาค้างไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ไปลองดูนะครับ อันนี้เป็นส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คลิกขวานะครับ ตรงรูป Windows นะครับ เพื่อเข้าสู่ Control Panel นะครับ เราจะไปดูว่าตรงฮาร์ดแวร์ของเรามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก็เข้าไป Control Panel นะครับ แล้วก็ไป System and Security ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปนะครับ View Amount of RAM นะครับ ของ ไปเลือกเมนู System ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก View Amount of RAM ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดู Device Manager ดูอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ ว่า อุปกรณ์เชื่อมต่อเกี่ยวกับ Wi-Fi ของเรามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ตรง Device Manager นะครับ เวลาดูก็ไปดูตรง Network ตรงนี้นะครับ Network Adapter นะครับ ก็คือ อุปกรณ์เชื่อมต่อ Network นะครับ มันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ตัวนะครับนะหลาย ๆ ตัว แต่ที่ผมใช้ประจำก็คือตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันถูกมีเครื่องหมายแปลกๆ บางท่านอาจจะมีเครื่องหมายตกใจนะครับ หรือบางท่านอาจจะไม่มีเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยแสดงว่า มันอาจจะยังไม่มี driver ของเครื่อง ของ Wi-Fi ตัวนั้นอยู่นะครับ ท่านต้องไป หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากโดยการใช้เครื่องอื่นนะครับ แล้วก็เอา driver มาลงนะครับ ตอนนี้ผมมัน disable ไว้นะครับนะผมจะเปิด enable นะครับ บางทีตัวนี้ disable ไว้นะครับ มันก็จะหาไม่เจอนะครับ เพราะนั้นก็คลิกขวานะครับเอาเมาส์ไปคลิกขวานะครับ แล้วก็ enable นะครับ enable คือเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งาน แต่หากเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนะครับนะบางที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ driver นะครับ ท่านต้องหา driver มาลงก่อนนะครับ หรือไม่มีเลยอย่างเงี้ยก็แสดงว่า มันอาจจะขึ้นเป็นตัวใดตัวหนึ่งเป็นเหลืองๆไว้นะครับนะ ท่านก็ ไปหา driver มาลงก่อนนะครับอันนี้ผม disable ไว้นะครับ ก็ enable นะครับ คือเปิดใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ทีนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะ มันบอกว่า Wi-Fi adapter มันหาไม่เจอนะครับ ลองให้หาอีกครั้งนะครับนะ try again นะครับ โปรแกรม Windows ก็จะเริ่มหานะครับ หาว่า มันมีอะแดปเตอร์ คือตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ไหมนะครับ ทีนี้มันหาเจอแล้วนะครับนะมันบอกว่า ตัวนี้มันปิดอยู่นะครับนะคุณต้องการที่จะเปิดให้ไหมนะครับ Apply this fix ก็คือมันจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ apply ก็จะมีปัญหาอีกต่างๆอีกนะครับนะ Wireless capability is turn off มันปิดอยู่นะครับ network cable ปิดอยู่นะครับ คุณต้องการที่จะเปิดไหมนะครับ ท่านก็ แสดงว่าตอนนี้มันปิดอยู่นะครับนะ วิธีเปิดก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็เปิด Wi-Fi นะครับ ใช้เมาส์คลิกนะครับ ตรงนี้แล้วก็เปิด Wi-Fi ตรงนี้นะครับ Wi-Fi มัน off อยู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวเนี้ยนะครับ ท่านก็คลิกไปนะครับ ให้มัน on นะครับ ให้มัน on นะครับ เมื่อกี้มันหาไม่เจอนะครับ เมื่อ on เสร็จปุ๊บนะครับนะ การ on การ off ของ Windows 10 จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ ถ้ามันขึ้นอยู่เป็นสีอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่ามัน on อยู่นะครับ แต่ถ้าท่าน กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็น Wi-Fi off นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ ถ้าจะเปิดก็ กดทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ on ให้นะครับ ทีนี้ท่านก็สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ควรจะไปดูนะครับ ไปเช็ค ในกรณีว่าเช็ค 2 อันเนี้ย มันเปิดมันอะไรไม่หมดแล้วไม่มีปัญหา ก็ต้องไปดูในเรื่องของระบบ network นะครับทีนี้นะครับ มาดูตรงไหนนะครับ ก็เข้ามาที่ Network and Internet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ View Network Status นะครับ and Task ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ Change Adapter Setting ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับที่มันใช้เปิดใช้งานอยู่นะครับ ว่าตอนนี้ ตรงไหนมันเปิดมันปิดมั่งนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่นะครับ ตัว Wi-Fi เปิดอยู่ บางทีมันถูก disable ไว้นะครับ หรือมันมีปัญหานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะสีอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มัน disable ไว้นะครับ หรือมันยังใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านใช้แลนสายนะครับ พวกนี้มันก็เวลาเสียบเข้ามานะครับ มันก็จะอัดขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะมีบลูทูธด้วยนะครับ ทีนี้หากต้องการที่จะใช้งานนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ enable มันนะครับ หรือถ้าหากมันมีปัญหาอยู่นะครับ ท่านก็ลองให้มัน diagnose ดูนะครับ diagnosis ดูนะครับ คือ diagnosis ก็คือการวินิจฉัยนะครับ ค้นหาปัญหาเหมือนกับคล้ายๆกับ troubleshoot เมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้ท่านลอง enable นะครับ enable ถ้าใช้งานได้นะครับนะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีเครื่องหมายกากบาทนะครับ ถ้ามีกากบาทเนี่ยแสดงว่า เครือข่ายตรงนั้น Network Connection ตรงนั้นใช้ไม่ได้นะครับนะมันก็ต้องประกอบกันทั้ง 3-4 ส่วนที่ผมเล่ามานะครับ หากยังใช้ไม่ได้อีกนะครับ ต้องมาไล่เป็นอุปกรณ์ของท่านแล้วนะครับมันอาจจะเสียนะครับ อาจจะเสีย อันนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ลองปิดดูนะครับ เข้าเน็ตดูนะครับ เนี่ยก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับนะท่านลองเอาไปปรับใช้ดูกรณีว่าท่าน เปิด Wi-Fi แล้วนะครับนะเชื่อมเน็ตไม่ได้นะครับนะท่านก็ไล่ไปทีละขั้นตอนอย่างที่เรามานะครับ ก็ไล่ไปทีละอันทีละอันนะครับนะผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้นะครับนะ ท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาของท่านเองได้เองนะครับ โดยไม่ต้องรอ คนที่เขาเชี่ยวชาญนะครับยกเว้นว่าทำไม่ได้จริง ๆนะครับนะ ถึงขอความอนุเคราะห์นะครับ จากคนที่เขา เชี่ยวชาญกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่า มันก็คุ้มนะครับได้ประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ครับ สวัสดีครับ